สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามผลการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลช่อง เจ็ด เอช ดี นะฮะรวมไปถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลประชาชนกด้วยนะ เดี๋ยวมาติดตามผลการแข่งขันในวันนี้กัน เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมวันนี้ก็เป็นเกมแข่งขันในวันรองสุดท้ายนะฮะแล้วก็ต้องเรียกว่าได้ทีมจะเข้ารอบที่สองเกือบครบแล้วนะฮะก็จะเหลืออีกไม่กี่ทีมเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารอบแรกนะมันมี สิบหก ทีมเนาะแล้วเขาก็จะแข่งคัดเลือกเอาเพียงแค่อันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มนะฮะผ่านเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่สองนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวไปไล่เรียงติดตามผลการแข่งขันกันนะครับในกลุ่ม A นะฮะคู่แรกเป็นการลงสนามพบกันระหว่างโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อจังหวัดชลบุรีนะครับที่เล่นไปแล้วสองเกมชนะมาแล้วทั้งสองเกมนะครับเจอกับทางด้านของโรงเรียนวังจันทร์วิทยาจังหวัดระยองนะครับก็เป็นศึกตะวันออกดาร์บี้นะฮะทั้งสองทีมนี้ก็เจอกันมาเป็นประจำในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นไหนๆก็เจอกันนะฮะถ้าเป็นภาคตะวันออกนะฮะในรอบคัดภาคนะฮะซึ่งวังจันทร์เนี่ยเล่นไปแค่หนึ่งเกมแล้วก็ชนะมาแล้วด้วยนะครับชนะมาหนึ่งเกมนะขณะที่คู่นี้เนี่ยหนองค้อเองเขาชนะมาสองเกมแต่ก็ยังไม่ได้การันตีเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าหนองค้อเองไปหลุดชนะ สามสอง มาเกมหนึ่งด้วยนะครับผมอ่าซึ่งเกมการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับกลายเป็นทางด้านของวังจันทร์วิทยาที่ชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คะแนนนะครับผมก็เลยทำให้วังจันทร์เนี่ยชนะไปสองเกมรวดมีหกคะแนนเต็มนะครับวังจันทร์นี่กลายเป็นทีมที่เข้ารอบนะครับผมขณะที่หนองค้อชนะสองเกมเท่ากันนะฮะแต่ว่าแพ้ไปหนึ่งมีอยู่ห้าแต้มเนี่ยยังไม่ได้เข้ารอบนะครับต้องไปรอลุ้นผลในวันสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องลุ้นผลคู่ระหว่างวังจันทร์วิทยานะครับจะเจอกับหนองเรือวิทยานะครับถ้าวังจันทร์ชนะได้นะครับหนองค้อจะเข้าสู่รอบต่อไปแต่ถ้าหนองเรือชนะหนองเรือจะเข้าสู่รอบต่อไปแทนนะครับก็กลายเป็นว่าหนองค้อจากที่แบบผลงานในสองเกมแรกค่อนข้างดีนะแต่กลายเป็นว่าต้องมาลุ้นเข้ารอบในเกมนัดสุดท้ายแล้วก็หนองเรือเองพวกเธอก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับผมตอนนี้พวกเธอก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามคะแนนขณะที่วังจันทร์นี่ลอยลำแล้วนะครับอยู่ที่นัดสุดท้ายว่าจะเล่นยังไงนะครับในการเจอกับหนองเรือส่วนในสาย B นะครับผมเป็นการลงสนามพบกันระหว่างโรงเรียนเทศบาลสองวัดสว่างคงคาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเจอกับโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งชัยนาวาสเองเนี่ยเล่นไปสองเกมก็แพ้รวดมาก่อนทั้งนี้ก็เรียกได้ว่าโอกาสเข้ารอบค่อนข้างน้อยแล้วนะฮะแล้วก็นัดนี้นะครับเทศบาลสองวัดสว่างคงคาเล่นได้ดีกว่านะครับชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะเทศบาลสองนี่แซงกลับมาชนะได้สามต่อหนึ่งเซตนะฮะก็เลยทำให้พวกเธอเนี่ยชนะไปแล้วทั้งหมดหนึ่งเกมนะครับจากการลงสนามสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มนะครับขณะที่ชัยนาวาสเนี่ยเล่นไปแล้วสามเกมก็แพ้สามเกมรวดตกรอบไปที่แน่นอนแล้วนะครับซึ่งในสาย B เนี่ยนะฮะโรงเรียนเทพมงคลรังสีจังหวัดกาญจนบุรีกับเทศบาลสองวัดสว่างคงคาจะเจอกันในนัดสุดท้ายนะครับถ้าใครชนะนะครับสกอร์เท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากันนะผู้ชนะในคู่นี้จะได้เข้าสู่รอบแปดทีมต่อไปนะครับซึ่งทีมในสาย B อีกทีมที่เข้ารอบไปแล้วนั่นก็คือโรงเรียนกีฬานครนนท์นะครับที่เข้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไปดูกันที่เกมในสาย C นะครับที่ทีมเข้ารอบไปแล้วนั่นก็คือโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับอันนี้ก็เข้ารอบไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เกมในคู่นี้ก็เป็นการลงสนามพบกันระหว่างบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีนะครับเจอกับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ซึ่งบดินทร์เดชาเองเล่นมาแล้วสองเกมนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มนะขณะที่กาญจนาภิเษกเนี่ยเล่นไปเป็นแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้มาในนัดแรกนะถ้าว่าเกมการแข่งขันในคู่นี้นะครับบดินทร์เดชาทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมชนะไปได้สามเซตรวดเลยนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดบดินทร์เดชาเล่นครบไปสามเกมนะครับผมชนะสองแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่หกคะแนนนะฮะทำให้บดินทร์เดชาตามทางด้านของอ่างทองเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้วนะครับผมเลยทำให้สายนี้เนี่ยเกมนัดสุดท้ายนะครับระหว่างกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์เจอกับทางด้านของสุโขทัยวิทยาคมไม่มีผลแล้วนะนะทั้งสองทีมที่ตกรอบไปแล้วแต่ว่าก็จะเป็นการชิงอันดับที่สามของกลุ่มนะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นอ่างทองเข้ารอบไปแล้วบดินทร์เดชาเป็นอันดับสองเข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับ และเกมคู่สุดท้ายก็เป็นการชิงตั๋วกันแทบจะเรียกว่าโดยตรงกันเลยนะครับระหว่างวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจอกับโรงเรียนกีฬาเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีจังหวัดสงขลานะครับเป็นเกมในสายดีนะซึ่งสายดีในทีมที่เข้ารอบไปแล้วนะครับนั่นก็คือโรงเรียนสุรานารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมานะครับเข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะซึ่ง สุรานารีเนี่ยเขาแข่งจบลงไปตั้งแต่สามวันแรกเพราะว่าสุราเขามีแมตช์การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี เอ เนาะในรอบคัดเลือกที่จังหวัดชัยภูมินะก็เลยต้องแข่งในรายการช่องเจ็ดให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปเล่นนะครับก็เรียกว่าเดินสายแข่งเยอะเลยนะในช่วงนี้อ่ะซึ่งเกมในคู่นี้นะครับพนิชการวิทยาเจอกับเองเสียงเนี่ยถ้าเองเสียงชนะก็คือเข้ารอบต่อไปทันทีนะครับแต่ถ้าอยุธยาชนะเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันต่อในเกมนัดสุดท้ายนะครับแล้วเกมในนัดนี้โอ้โหดวลกันยาวถึงห้าเซตนะฮะเกมพลิกไปพลิกมายิ่งกว่าเกมนัดชิงวอลเลย์บอลลีกอินโดนีเซียนะสุดท้ายเป็นอยุธยานะครับชนะไปได้สามต่อสองนะครับยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดแล้วก็สิบห้าต่อสิบเอ็ดคะแนนนะครับโอ้โหอยุธยาก็นำไป สองศูนย์ แพ้ไปสองเซตหลังแต่ก็ยังกลับมาชนะได้ในเซตที่ห้านะครับก็กลายเป็นทางด้านของอยุธยาที่ชนะไปได้สามต่อสองเซตเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยพนิชการอยุธยาเล่นไปสองเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มนะครับนัดแรกเนี่ยแพ้สุระมา สองสาม นัดนี้ชนะไป สามสองนะครับมีอยู่สามคะแนนขณะที่เองเสียงเนี่ยเล่นครบสามเกมชนะหนึ่งแพ้สองมีอยู่สี่คะแนนนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยอยุธยาจะเจอกับสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับถ้าพนิชการอยุธยาชนะได้พวกเธอจะเข้ารอบทันทีนะครับไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าสวนกุหลาบนนท์ชนะนะครับผมจะทำให้ทางด้านของเองเสียงเป็นทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปแทนนะก็อยู่ในมือของตัวเองนะครับสำหรับทางด้านของพนิชการอยุธยาว่าจะเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับผมก็จะมีการแข่งขันทั้งหมดสี่คู่เช่นเดิมคู่แรกนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับโรงเรียนหนองเรือวิทยาจังหวัดขอนแก่นจะเจอกับวังจันทร์วิทยาหนองเรือก็ยังมีลุ้นเข้ารอบถ้าพวกเธอชนะได้ในเกมนัดนี้นะครับผมส่วนวังจันทร์ที่เข้ารอบไปแล้วนะส่วนในสาย B นะครับผมเรียนเทศบาลสองวัดสว่างคงคาเจอกับโรงเรียนเทพมงคลรังสีจังหวัดกาญจนบุรีคู่นี้เป็นการชิงตั๋วกันเข้ารอบนะครับใครชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ได้นะครับจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที ส่วนในสาย C นะครับผม สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสุโขทัยวิทยาคมนะครับจังหวัดสุโขทัยพบกับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์คู่นี้เนี่ยไม่มีผลแล้วนะครับตกรอบไปแล้วทั้งคู่แต่ก็เป็นการชิงอันดับที่สามของกลุ่มนะส่วนในสาย D นะครับผมวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับเจอกับสุกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับก็คู่นี้เนี่ยถ้าอยุธยาชนะเข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าสวนนนท์ชนะเนี่ยก็น่าจะเป็นเองเสียงที่เข้ารอบนะก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือผลการแข่งขันวอลเลย์บอลช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับที่จะแข่งขันกันแล้วก็เดี๋ยวจบปุ๊บเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มในรอบที่สองรอบที่สองก็ยังได้แบบแบ่งกลุ่มกันอยู่นะเออแล้วก็เล่นแบบพบกันหมดก่อนที่จะคัดอันดับหนึ่งอันดับสองเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป ไปดูกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่อาคารวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ก็เป็นเกมในวันสุดท้ายนะครับนัดชิงชนะเลิศนะโดยคู่ชิงชนะเลิศนะครับ พี เอ ศรีสะเกษลงสนามเจอกับสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคนะครับคู่นี้ก็เป็นการรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยเกมในนัดนี้นะครับเป็นทางด้านของ พี เอ ศรีสะเกษนะครับที่ทำงานได้ดีกว่านะครับผู้เล่นดาวตบทีมชาติไทยโอ้โหล้นหลามเลยนะครับชนะไปได้สามเซตรวดนะครับสบายๆ ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ คะแนนนะครับ พี เอ ศรีสะเกษก็คว้าแชมป์วอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกได้เป็นสมัยที่ สิบสอง ติดต่อกันนะครับคือวอลเลย์บอลถ้วยกอเนี่ยมาเล่นศรีสะเกษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแล้วก็ยาวมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันรวมแล้วทั้งหมด สิบสอง ปีนะฮะสิบสอง ครั้งนะครับแต่ว่าวอลเลย์บอลถ้วยกอไม่ได้จัดอยู่ปีหนึ่งนะครับในช่วงสถานการณ์ของโควิดนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางด้านของ พี เอ เนี่ยเขาไปได้แชมป์วอลเลย์บอลถ้วยกอที่น่าจะแข่งที่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทานะเพราะว่าอาจจะมันมันมันสิบกว่าปีแล้วผมก็ยังไม่ได้เข้ามาทำงานนะครับก็รวมแล้วเนี่ย พี เอ เขาได้แชมป์ติดต่อกัน สิบสอง สมัยในวอลเลย์บอลถ้วยกอนะก็ถือว่าได้ครองกันมาเกินทศวรรษแล้วนะฮะยาวนานมากนะครับก็สามารถคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองได้อีกนะครับสำหรับทางด้านของ พี เอ ศรีสะเกษนะครับโดยที่คู่ชิงอันดับที่สามเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะครับเอาชนะมหาวิทยาลัยรังสิตไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ส่วนคู่ชิงอันดับห้านะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับชนะแฮนด์อินแฮนด์ราชมงคลธัญบุรี สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ส่วนคู่ชิงอันดับเจ็ดนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพชนะสลวักมาเลเซียไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบสาม แล้วก็ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า นะครับผมส่วนรางวัลบุคคลนะครับผมหัวเสาสองคนนวริศราศรีทาเลิศจากมรังสิตนะฮะคู่กับอัชรพรคงยศจาก พี เอ ศรีสะเกษบอลเร็วนะครับวัชริยานนท์แจ่มจากสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับได้คู่กับหัตถยาบำรุงสุขจาก พี เอ ศรีสะเกษ บีหลังยอดเยี่ยมนะครับอัจฉริยาพรกำใจบุญจากสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับมือเซตยอดเยี่ยมณัฐนิชาใจแสนจาก พี เอ ศรีสะเกษตัวรับอิสระยอดเยี่ยมนะครับที่กำพรช้างเขียวจากมขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะครับแล้วก็นักกีฬายอดเยี่ยมนะครับเป็นชัชชุอรโมกศรีจาก พี เอ ศรีสะเกษนะครับส่วนโค้ชยอดเยี่ยมนะครับเป็นโค้ชยาวนะครับสุภชัยจิตจำรูญจาก พี เอ ศรีสะเกษนะครับนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันทั้งหมดของการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชนกนะครับรวมไปถึงวอลเลย์บอลช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะครับวันนี้ถ้วยกอจบแล้วเนาะนะครับแต่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับในวันสุดท้ายเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็วอลเลย์บอลในเมืองไทยก็จบเกือบหมดแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าสู่นะฮะการแข่งขัน ซี วี ลีกในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ อ่ะประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ